สวัสดีครับ pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ มื้อนี้ก็สิเดินทางไป อั่น กาฬสินธุ์ครับ ลงหม้องเดียวครับ ขากลับก็ได้แบกฮอได้สองเที่ยว ตอนนี้ก็ออกจากคลังมาฮอดหินกองแล้วครับ ไปฮอดก็ประมาณเช้าอะครับ ฮอดกาฬสินธุ์สี่ร้อยกว่าโลก็เช้าอะ ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนกันครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกัน แล่นประมาณสองสามร้อยโลก็สิเปลี่ยนกัน ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดสาขากาฬสินธุ์แล้วครับ ก็ห้างก็ยังบ่เปิดครับ ประมาณแปดเก้าโมงครับ ตอนนี้ไปหากินข้าวกันครับ หากินข้างนอก หากินในในห้างเขาเจ้ายังบ่เปิดครับ หากินข้าวครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยครับ กินตำบักถั่วกับไอ้ไก่ย่าง ตอนนี้ก็ยังบ่ลงเลยครับ ก็ท่าจักหน่อยครับ ของเต็ม ของเต็มหลายครับมัน เพิ่นเคลียร์ของข้างในอยู่ครับ จักหน่อยครับจั่งสิแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยครับ กลับครับตอนนี้ สิบโมงครึ่ง
ใส่ว่าร้านมันวะร้านนี้ดีวะ
ลืมเสื้อ กินข้าวเลยลืมเสื้อ เลยเอาเสื้อกันหนาวมา ครับเดินทางกลับครับบัดนี้ พู้นละไปเปลี่ยนกันอยู่พู้นละแถวศรีดาครับ กำลังสิออกครับ แล้วโดนครับซั่วสิแล้วเพราะว่าของมันแน่น เพิ่นก็ต้องไปเคลียร์ข้างในก่อนครับ ซั่วสิได้แต่ละเรตครับ ของแน่นห้างเลย ครับ บายพาส เอิ่น กาฬสินธุ์ครับ ไดโนเสาร์ ออกเสร็จแล้วครับ พอท่อพอท่อ เดี๋ยวซื้อกาแฟกินครับ
มันเข้าได้ไหมเนี่ย
ครับ ซื้อกาแฟกินครับ ง่วง ก็จะได้นอนแล้วครับบัดนี้ ออกมาข้างนอกแล้วตอนนี้ปตท.กาฬสินธุ์ครับ บายพาส
บ่ลงรถเป็นก็
ครับ ตอนนี้ก็เดินทางยาวๆเลยครับผม ลงสินค้าเรียบร้อยแล้วก็ กินข้าวเรียบร้อยครับ เข้าห้องน้ำแล้วก็ต่อไปยาวเลยครับ พู้นละจนฮอดหม้องเปลี่ยนครับผม สีดา ตอนนี้ฝนก็บ่ตกครับแห้งครับ แต่ว่าก็ตกมาเรื่อยๆครับก็บ่ ก็บ่ถึงกับแห้งครับ
ใช่
แถวนี้เขาเจ้าก็มี เฮ็ดนาปังครับ กาฬสินธุ์ แม่นฝนบ่ตกเขาเจ้าก็มีคลองน้ำมาครับ ชลประทานครับ อันนี้เป็นทางแยกครับ สิไปมุกดาหารไปร้อยเอ็ดได้ครับ ขี่ไปซ้าย อันนี้เป็นทางแยกครับ เขาเจ้าก็บ่ให้ติดไฟแดงครับ แต่กี้มันเป็นเป็นแยกรวมกันแล้วก็เลี่ยงหมุนวนเอาเลย คือวงเวียนครับ รถบ่ค่อยหลายครับตอนนี้บ่ค่อยติดนะครับ ครับ อันนี้ก็ยิงยาวเลยครับผม
ดีปะ เท่ปะ
ครับนี่ก็ ออกบายพาสกาฬสินธุ์เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ยิงตรงฮอดพุ่นเลย กรุงเทพเลยครับ บางน้อย ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันแล้วครับ ฮอดสีดา ปตท.สีดา คนกลับ ไปเฮ็ดงาน ก็ยังหลายคือเก่าครับรถ แต่ว่าก็บ่หนักถึงวันสงกรานต์ครับ ก็ยังมีครับเต็มปั๊มอยู่ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันเรียบร้อยครับ หากาแฟมากินกันครับ เดี๋ยวจะได้ไปต่อครับผม ครับตอนนี้ก็มาฮอดหม้องรับสินค้าแล้วครับ โหลดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วครับ ไปเอาเอกสาร เด้อครับรอบนี้ ได้สองเที่ยวครับ มื้อนี้มื้ออื่นสงสัยจะได้สายๆนะครับงาน ป่านนี้ยังบ่เข้าคลังอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปไอ้แล่นต่างจังหวัดครับกาฬสินธุ์ลงหม้องเดียว ก็ได้สองเที่ยวครับมื้อนี้ กลับมาก็มาเอาสินค้าเข้าคลังครับก็เป็นเอิ้นแบ็คฮอครับ ก็คือได้สองเที่ยว ตอนนี้รับสินค้าเรียบร้อยครับถ่ายเอกสาร ตอนนี้ น้องกำลังไปเอาเอกสารอยู่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ได้เอกสารมาแล้วครับผม จั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบกันหม้องนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ